สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox กับโปรเจกต์รถไฟไทยของผมกันอีกเช่นเคยนะครับนะก็กลับมาแล้วนะกลับมาแบบเป็นคลิปนะครับก่อนหน้านี้นี่คือไลฟ์ไปเยอะมากไลฟ์กันอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ทำคลิปเลยนะมาทำคลิปกันสักหน่อยนะ ถ้าเกิดเป็นไลฟ์เนี่ยคนดูไม่ค่อยมีหรอกนะครับต้องทำคลิปนะ <laughs> โอเคก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามารีวิว Alstom คันใหม่ตามที่เห็นนี้เลยนั่นเองนะครับนะซึ่งตอนนี้ออกมาแค่3คันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีรวมๆแล้วเนี่ยมี12คันนะแต่ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว3คันนะเป็นชุดแรกนะครับนะ เอาล่ะเรามาค่อยๆพูดถึงดีกว่าว่าทำไมอะไรเป็นมันเป็นมายังไงนะครับนะรถ Alstom คันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายๆคนก็คงรู้ว่าผมก็มี Alstom อยู่แล้วนะครับก็คือ Alstom คันแรกสุดเลยแล้วก็เป็นของคลิปที่ผมเริ่มทำรถไฟเนี่ยแรกสุดนู้นเลยนะครับนะย้อนกลับไปน่าจะครบ3ปีแล้วมั้งตอนนี้ปีนี้น่าจะเป็นปีที่3แล้วนะครับผมทำรถไฟมา3ปีแล้วโอ้โฮนานมากนะครับนะก็นี่นะครับอย่างที่รู้ๆว่ารถ Alstom เนี่ยเป็นรถคันแรกสุดของผมเลยนะครับเพราะงั้นน่ะ detail ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่ายังไม่ได้ใส่สุดนะครับนะในสมัยนั้นที่ผมคิดว่าเฮ้ยไม่มีภายในก็ไม่เป็นไรนะจะได้ลื่นๆอะไรอย่างงี้แต่พอมาถึงจุดตอนนี้แล้วก็เพิ่มความสมจริงเข้ามาแต่ยังคงรักษาแนวคิดเดิมก็คือการที่ทำรถไม่มีภายในเพื่อให้มันกินสเปกน้อยลงเนี่ยนะครับนะเอาจริงๆตัวผมอะทำได้อยู่แล้วนะครับทำมีภายในดูอย่าง Ki 540นะอันนั้นก็มีภายในนะครับนะแต่ว่าผมไม่ทำภายในพวกรถพวกนี้ก็เพื่อให้มันลื่นๆแหละจะได้เล่นทุกคนได้นะครับให้เล่นในมือถือได้ไม่แหลกเกินไปนะเน้นลื่นๆเลยนั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นตอนนี้มี Alstom 3คันคันแรกสุดเนี่ยก็จะเป็น4115นะครับคันต่อไปก็จะเป็น4123แล้วก็4152นะครับนะหรือ4153ก็ลืมไปละนะจำเลขไม่ได้เฉยเลยนะครับบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมี detail ที่ผมเก็บละเอียดแบบขั้นสุดเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับคันเก่านะในมุมเนี้ยบอกเลยว่าต่างกันเยอะมากนะครับนะสมัยก่อนเนี่ยผมใช้เป็นผ้านะเป็นสีแปะเอานะครับนะ มันเป็นรูปภาพนะครับเอามาแปะแต่ว่าอันนี้เป็นสีที่เป็นสีแบบเป็น part ไปเลยนะครับก็คือเทคนิคการทำใหม่นะครับแล้วก็อัตราการกินสเปคเนี่ยลดน้อยลงนะครับไอ้คันแรกอะดูไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันกินสเปคสูงมากนะครับ Triangle เขาที่ผมไปนับมามันมีเยอะกว่าคันนี้นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยผมลดลงมาได้มันอาจจะมันยังไม่ได้ลดลงมาได้เยอะเกินครึ่งหรอกแต่ว่ามันก็ลดกว่าไอ้คันนั้นน่ะไอ้คันที่มันไม่สมจริงอะนะครับนะแต่ว่าอันนี้มันสมจริงกว่ามีอะไรมากกว่านะครับนะก็มาดูกันเลยอย่างตัวโบกี้นะครับ จะบอกเลยว่าโบกี้เนี่ยผมจัดเต็มมากๆนะครับต้องดูแบบอย่างนี้นะ โบกี้ผมจัดเต็มมากมีทั้งเบรกมีทั้งที่สำคัญเนี่ย TM นะครับ Traction Motor แบบสมจริงสุดๆไปเลยนะครับนะ <laughs> สมจริงสุดๆไปเลยนะก็เป็นคำพูดที่ดูโม้นะแต่ว่าก็ประมาณนึงแล้วกันนะครับ นะแล้วก็เสียงที่ได้ยินนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่อง MTU นะอันนี้มันเสียงเครื่องรถคันนี้เสียงของเครื่อง CAT นะครับ MTU เนี่ยเป็นรถล่าสุดที่ทำออกมานะครับผมเลยยืมเสียงของเครื่อง CAT ใช้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาที่หลังได้สบายๆนะครับนะและที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถหุ้มเกราะนะครับนะนี่ 4115 เนี่ยเป็นรถหุ้มเกราะนะครับนะนี่มีเกราะเลย นะครับแล้วก็ยังมีจุดที่แตกต่างอันนี้ผมเน้นไปในหน้า detail ที่สูงมากเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยก็จะมีรายละเอียดอะไรที่ต่างกันใช่ไหมล่ะแน่นอนว่าผมใส่ใจในด้านนั้นด้วยนะครับต่างกันตรงไหนบ้างดูอย่างอันแรกเลยนั่นก็คือ ท่อไอเสียนั่นเองนะครับอย่างเครื่อง MTU เนี่ยท่อหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะหลายคนเขาไม่รู้นะคิดว่าก็คงเหมือนกันอาจจะแตกต่างกันเพราะว่ารุ่นอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ใช่นะครับท่อเนี้ยมันต่างกันเพราะว่าใช้เครื่องยนต์คนละตัวกันนั่นเองนะครับอย่างเครื่อง MTU เนี่ยก็จะเป็นท่อแบบนี้ใช่ไหมล่ะนะครับเรามาดูเครื่อง CAT นะครับ นี่เครื่อง CAT ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับนะ ส่วน Peel Stick อันนี้ผมยังไม่ได้ทำออกมา Peel Stick นะจริงๆอะทำออกมาแล้วแต่ว่า รถ3คันนี้ไม่มีเครื่อง Peel Stick นะครับที่ผมสุ่มหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมเนี่ยได้ทำการสุ่มหมายเลขรถขึ้นมานะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับนะ นี่อันนี้ผมสุ่มมาด้วยวงล้อนะถ้าเกิดใครอยู่ในไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นผมมาสุ่มลงล้ออยู่ว่าผมจะเลือกรถคันไหนเป็นรถคันแรกที่จะทำลงใน map นะครับ ซึ่งถามว่า map ไหนก็คือ map Local Thai Runway นั่นแหละ Local Thai Runway เนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่ม12คันนี้เข้ามานะครับแต่ว่าก็ยังทำคันอื่นนะคันอื่นก็จะทำเหมือนกันแต่ว่าผมจะเอา12คันนี้ก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยเสร็จไปแล้ว3คันนี้นะครับนั่นก็คือ 4152 4115 แล้วก็4123นะครับซึ่งเป็นหน้าเหลืองหมดเลยนะครับนะในเซตแรกในชุดของ ALS นะครับก็คือตระกูล41นะครับไอ้รถที่มัน ขึ้นต้นด้วย41นะครับนะ ALS นะซึ่งผมสุ่มได้หน้าเหลืองหมดเลยนะครับและอันนี้ก็เป็นเครื่อง CAT นะเครื่อง CAT อันนี้ MTU แล้วก็เครื่อง CAT ก็คือ3คันนี้นั่นเองนะครับนะ ซึ่งในนี้ก็มี Peel Stick อยู่แต่ว่าเป็น Peel Stick ตอน AHK เลยนะครับซึ่งก็เป็น Peel Stick ทั้ง3คันเลยนะ นี่นะครับนะตั้งไอ้พวก4207 4212 4201เนี่ยนะครับนะเนี่ยเป็นเครื่อง Peel Stick หมดเลยที่ย่อตัว P เนี่ยนะ มี Peel Stick มี CAT มี MTU นะ ตามนี้ซึ่งเดี๋ยวคันหน้าก็จะเพิ่มมาอีกทีแหละไม่ได้มีแค่12คันนี้นะ ครับนะ ซึ่งแต่ละคันเนี่ยก็จะมี detail อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้รายละเอียดบางจุดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นในตัวของโบกี้นะครับมาดูที่4123ดีกว่านะครับเนี่ยตัวโบกี้มันจะมีจุดหนึ่งที่จะแตกต่างกันนะบางคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น2คันนี้เลยโบกี้จะไม่เหมือนกันถามว่าตรงไหนให้มาดูที่กระบอกสูบเลยนะครับนี่นะอันนี้คือกระบอกสูบห้ามล้อนะครับมันจะเป็นกระบอกสูบที่อัดลมเข้าไปแล้วมันจะสูบเพื่อทำการ ให้แป้นเบรกขยับนะกลไกก็จะมีการขยับขยึกขยงเพื่อไปเบรกไปปล่อยเบรกหรือว่าไปห้ามล้อนะครับไปเข้าเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมาจากกระบอกสูบตรงนี้นะซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยก็จะมีท่อเป็นท่อลมต่อมาอีกทีแต่ว่าผมไม่ได้เก็บรายละเอียดส่วนนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับนะใส่ ไอ้ที่มันกินสเปคเนี่ยจะเป็นส่วนของท่อเนี่ยแหละเพราะว่าท่อเนี่ยมันกินสเปคเยอะสุดละนะครับ อันนี้ก็เป็นของหมายเลข4152นะครับเรามาดูของหมายเลข4123กันว่ามันต่างกันยังไงนี่นะครับ ดูที่ตรงนี้เลยก็คือกระบอกสูบห้ามล้อนั่นเองนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็น่าจะเป็นคนละยี่ห้อหรือว่าเป็นคนละรุ่นอะไรกันอย่างนี้นั่นแหละนะครับนะ เอาละแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งอย่างเช่นแตรนะครับ นะน้ำหวีดรถจักรนะครับซึ่งไอ้2คันนี้เหมือนกันนะต้องมาดูคันนี้นี่ดูหมายเลข C115 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่มันจะมีเป็นแท่งอะไรสักอย่างผมจะเรียกว่าอะไรดีมันไม่ได้บอกชัดเจนอะนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ นั่นเลย แล้วก็จะเป็นส่วนของไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับไอ้ช่องตรงนี้บางคันก็ไม่มียางบางคันมันก็จะมียางนะครับนะไอ้กริลไอ้ตรงตะแกรงไอ้ที่มันเป็นตรงเนี้ยนะครับเอาไว้ระบายอากาศเนี่ยนะ ก็นั่นแหละนะครับจะมีหลายๆส่วนที่แตกต่างกันเลยนะครับอย่างไอ้ท่อลมอัดตรงเนี้ยไม่ใช่ท่อลมอัดสิผมไม่รู้นะผมลืมแล้วว่ามันคือท่อลมอะไรแต่ถ้าเกิด อีกศัพท์หนึ่งมันคือมันจะเรียกว่าท่อลมสุญญากาศนะครับแล้วก็อันนี้ท่อลมแบบอันนี้ด้วยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะเห็นไหมได้มาดูคันนี้กับคันนี้นะครับรายละเอียดบางอย่างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะงั้นอัสตอมแต่ละคันน่ะมันไม่ได้เหมือนกันไปซะหมดนะ นะครับผม นะอย่างไฟนี่ก็ด้วยนะไฟก็แตกต่างกันนะครับเห็นไหมอันนี้ไฟเป็นอีกแบบหนึ่งและอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับนั่นเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ผมใส่เข้ามาเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดขั้นสูงมากๆนะครับทำให้รถคันนี้ใช้เวลาทำนานมากแต่เอาจริงๆนะผมสำหรับผมเนี่ยถือว่าทำได้เร็วมากเพราะว่าผมแบบเร่ง speed ตัวเองแบบขั้นสุดเลยถ้าเกิดใครดูไลฟ์เนี่ยคือผมไลฟ์ทำแบบทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับตลอดสัปดาห์นี้เพราะว่าผมต้องรีบทำนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วนะครับประมาณวันที่26นะครับอันนี้วันที่19นะวันที่ถ่ายอยู่นะครับเปิดเทอม26แล้วผมก็จะไม่มีเวลามานั่งทำรถไฟแล้วนะครับเวลาจะทำรถไฟเนี่ยมันก็จะน้อยลงละเพราะผมเรียนปีสุดท้ายละนะครับต้องทำโปรเจกต์เพราะงั้นอาจจะไม่มีเวลามาทำรถไฟผมเลยกะจะทำ12คันเนี้ยให้แบบรวดเดียวเสร็จไปเลยแล้วก็เอาลงแมปไปเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เสร็จภายในวันศุกร์หน้านะครับถ้านับจากวันนี้นะวันนี้วันจันทร์นะครับผมวันที่19นะ โอเคอย่างถังแบตนี่นะเห็นไหมถังแบตก็ต่างกันนะครับเนี่ยบางคันถังแบตก็จะเป็นแบบถังใหญ่ถังแบบเต็มไปเลยบางคันก็จะแหว่งนะครับนะ แล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องไอ้พวกสัญลักษณ์แบบห้ามล้อแบบว่าอันนี้เป็นห้ามล้อระบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะใช้ระบบลมระบบไหนนะครับ ส่วนคันนี้ยังไม่มีนะครับคันนี้เป็นคันแรกสุดนะครับที่ทำเสร็จออกมาแล้วเอามาทดลองวิ่งนะครับ รายละเอียดบางอย่างอย่างเช่นไอ้ตรงเนี่ย ป้ายเนี่ยก็จะหายไปนะครับแล้วก็เนี่ยไอ้ที่ปัดน้ำฝนก็หายไปนะครับส่วนคันนี้เป็นคันที่ทำต่อออกมานะครับซึ่งก็เดี๋ยวเอาไว้ใส่คันนี้ทีหลังนะครับนะสบายๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวมาลองขับกันสักหน่อยดีกว่าเราพรรณนาแบบสาธยายกันซะเว่นเวอร์เลยเดี๋ยวมาลองขับดิมันขับได้ดีจริงหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวเรามาขับ 4115 กันนะครับซึ่งผมมีลูกเล่นอีกเยอะเลยที่อยากให้ดูนะครับเช่นปล่องควันตรงนี้นะที่มันสามารถหมุนเร็วขึ้นเวลารถไฟทำรอบหรือกำลังเร่งเครื่องอะไรเงี้ยนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งในระบบใหม่ที่มีมานานแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งจะได้ลองใช้ได้ลอง test กันจริงๆตอนนี้แหละเพราะปกติเนี่ยมันไม่มีนะครับแล้วอัสตอมเนี่ยผมไม่ได้ทำหัวรถจักรที่เป็นหัวรถจักรใหญ่ๆแบบเนี้ยมาตลอด3ปีเลยมั้งนะครับนะคันล่าสุดมันเป็นหัวรถจักรสับเปลี่ยนอะนะครับเพนเชลอะนะครับถ้าเป็นหัวรถจักรนะดังนั้นผมก็จะทำเป็นพวกตู้รถไฟแล้วก็รถดีเซลรางอย่างเดียวเลยนะครับนะ เอาละนะครับนะกันบ่อยละเรามาขับกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับมาเราลองเร่งเครื่องกันนะครับรถไฟผมสามารถเร่งเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องใส่เกียร์นะครับนะมันก็ดีแหละของจริงมันก็ทำได้นะครับปื๊ดเบิ้ลๆเลยนะครับนี่นะ เร่งเครื่องแรงนะครับพัดลมก็หมุนแรงนะเห็นไหม นี่เร่งเครื่องไปนะครับ ฟังจากเสียงเอานะบึ้นๆนะ เสียงก็มาสมจริงได้สุดเท่านี้แล้วล่ะเสียงอ่ะเพราะว่าผมต้องไปหาเสียงมาซึ่งก็หายากนะครับเสียงที่แบบว่ามันจะสุดยอด perfect เลยอะไรเงี้ยเว้นแต่จะต้องไปถ่ายด้วยตัวเองนะครับนะเอาล่ะก็มากดเดินหน้านะครับมาฟังเสียงแตรกันสักหน่อยผมใส่เสียงแตรเข้ามาละ บึ้น นะครับ น่ะเสียงแตรประมาณนี้ซึ่งผมอยากทำให้เป็นเสียงที่มันสามารถ มีลูกเล่นมากกว่านี้คือเราสามารถกดเป็นจังหวะของเราเองได้อันนี้มันคือเป็นชุดจังหวะที่เป็นแค่เสียงแบบนั้นแบบเดียวอะนะครับนะก็จะแป้นแล้วก็แป้นๆแค่นั้นนะ แค่นั้นเองนะครับแต่ผมอยากทำที่เราสามารถกดค้างเพื่อให้แตรเนี่ยมันลากไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ปล่อยแล้วมันก็จะค่อยๆดับอะไรเงี้ย นะเพราะงั้นเราจะสามารถกดเป็นจังหวะได้ซึ่งผมพยายามหาสคริปต์หาวิธีทำอยู่นะรอก่อนมีแนวคิดว่าจะทำอยู่นะครับนะรอดูนะเผื่อทำได้มันจะได้กดแตรกันมันๆนะครับ <chuckles> แล้วผมก็เชื่อว่าจะต้องมีน้องๆเนี่ยกดแตรค้างกันตลอดการเดินทางแน่นอนมันจัดนะครับนะโอเคเรามาดูไฟกันบ้างนะครับไฟเนี่ยมีลูกเล่นใหม่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนิดหนึ่งนะครับก็คือถ้ากดเปิดแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆสว่างขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่แบบกดปุ๊บติดปั๊บเหมือนเมื่อก่อนนะ อันนี้จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าไฟไอ้ที่มันเป็นไฟไอ้รุ่นเนี้ยมันกดปุ๊บติดปั๊บนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนอันเนี้ยจะสามารถค่อยๆเฟดขึ้นมาเหมือนกันอันเนี้ยเป็นแบบที่ค่อยๆเฟดขึ้นมาแต่อันนี้กดปุ๊บติดปั๊บมาลองกดเลยนะปุ๊บ เห็นไหม อันล่างติดเลยอันบนค่อยๆสว่างนะครับ ประมาณนี้ ส่วนไฟที่เป็นไฟตรงนี้ก็นะครับ ค่อยๆสว่างมาเหมือนกันนะ เอาล่ะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะละ หลายๆคนก็คงอยากจะดูรถไฟคันนี้มันวิ่งกันตั้งนานแล้วล่ะนะครับ นะมัวแต่พรรณนาอยู่ได้ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปวิ่งบนรางโยกเยกโยกเยกตรงนั้นกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับเร่งเครื่องกันมันๆผมอยากทำให้เสียงมันมี dynamic มากกว่านี้แบบรถไฟทำรอบเร่งปึ้นๆๆแต่ว่าก็คงต้องยกระบบใหม่หมดเลย นะต้องทำระบบใหม่หมด นะครับ เพราะงั้นขออภัยที่มันอาจจะมีเสียงแค่อย่างเงี้ยอย่างเดียวนะครับ แต่เสียงตอน idle 2แบบก็แตกต่างกันนะไอ้ที่จอดอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะได้ยินเสียงของคอมเพรสเซอร์ด้วยนะคือตัวทำลมนั่นเองแต่ว่าตอนรถไฟวิ่งไปเนี่ยธรรมดาจะไม่มีเสียงนั้นนะ ก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่ง ครับ ต้องจอดถึงจะได้ยินเสียงไอ้เจ้าตัวทำลมมันติดนะ นั่นเอง แต่ก็นับว่าสมจริงมากแล้วล่ะนะครับ ก็โอเคมากๆนะครับ นี่รถไฟวิ่งได้ smooth ขึ้นนะครับ มีการจูนอะไรมาอย่างดีแล้วนะครับ กระตุกน้อยกว่าเมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนถ้าเกิดใครไปดูในรถอัสตอมคันแรกมันก็จะมีความสั่นใช่ไหมล่ะนะมันจะสั่นงึกๆๆเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ smooth ขึ้นนะครับมันอาจจะยังมีสั่นอยู่บ้างแต่ว่าเป็นเพราะรางอะแหละนะครับ แต่ส่วนนี้คือส่วนที่รางโยกเยกโยกเยกนั่นเองนะครับ นะ ก็โบกี้ก็เหมือนเดิมแหละก็คงไม่ต้องพูดถึงระบบว่ายกขึ้นยกลงหรอกอันนี้มันก็มีมาตั้งแต่รถชั้น3ในยุคนู้นแล้วนะครับ รถชั้น3รถแดวูอะนะครับนะที่เป็น จุดแรกสุดที่ทำโบกี้โยกๆเยกๆอย่างนี้นะครับนะ <chuckles> นี่อัดไปเลย90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากๆว้าวหมดรางแล้ว Emergency Brake ลงห้ามล้อฉุกเฉิน เบรกหนึบนะครับ เดี๋ยวต้องไปจูนระบบแหละนะครับให้มัน ไม่ได้หนึบขนาดนั้น <chuckles> โอเคไปสลับห้องขับแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนทิศไป กันเลยเดี๋ยวเราวิ่งกลับนะครับ กดผิดต้อง backward <chuckles> โอเค ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวจริงๆแล้วจะมีระบบไอ้นี้ด้วยนะครับเปิดไฟในห้องขับนะครับ มันจะเปลี่ยนให้กระจกสว่างขึ้นแล้วก็เป็นสีขาวนะเหมือนเปิดไฟตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าผมต้องทำ GUI ใหม่เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอละพื้นที่แค่นี้ไม่มากพอนะครับอาจจะต้องยืดให้สูงขึ้นหน่อย เพื่อจะรองรับระบบการเปิดไฟในห้องขับนะครับนะ เพราะว่าเผื่อแบบคนขับขับตอนกลางคืนไงนะครับเพราะว่า map local ไทยไทยรันเวย์มันมีตอนกลางคืนนะครับนะ นั่นแหละ นะ วิ่งเลยแบบเร็วๆครับ เข้าโค้งด้วยความเร็ว30ในชีวิตจริงก็ตกรางไปนานแล้วล่ะ ตกรางตั้งแต่ไอ้บนรางโยกเยกอย่างนี้แล้วล่ะนะไม่น่าอยู่ได้ นะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดกันนะครับวิ่งให้ดูกันสักนิดสักหน่อย นะ โอเคเบรก เบรกไม่ทันก็กดเบรกฉุกเฉินเอานะ น่าจะพ่วงกันแน่นอนผมทำระบบพ่วงเอาไว้ด้วยนะ อย่าฮือ ปังเรียบร้อย พ่วงกันแล้วนะครับ แต่ว่าเร่งเครื่องไปไม่ได้นะมันติดห้ามล้อไอ้รถคันนั้นอยู่นะ แต่ว่าผมมีระบบพ่วงนะหลายคนคงแบบเอ้ยทำไมอยากให้รถไฟพ่วงกันได้จังทำไมพี่ไม่ทำจริงๆแล้วผมมีระบบอยู่แล้ว ครับแต่ว่าแค่ใน Local Thailand Way อ่ะผมไม่ได้ใส่ไปให้ นะครับแต่ว่าผมมีแนวคิดอยู่แล้วว่าจะทำแมปแยกที่จะสามารถ ถอดพ่วงนะสามารถเอาหัวรถจักรไปพ่วงกับริ้วนี้ที่ทำขบวนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับซึ่งมีอยู่นะครับผมมีแผนจะทำไว้อยู่ในอนาคตรอดูกันได้เลยนะครับเป็นหนึ่งในแผนที่ผมอยากทำมานานละนะครับเป็นแบบที่ผมอยากทำมานานนะ เปิดอิสระยิ่งกว่า Local Thailand Way นะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะ เอาละก็ประมาณนี้นะครับพามารีวิวกันเล็กๆน้อยๆนะครับ นะเดี๋ยวรอเล่นกันใน Local Thailand Way ได้เลยนะครับผมตอนนี้กำลังทำรถไฟทำแมปทำอะไรอยู่นะครับผม นะรอดูนะเดี๋ยวต้องหาริ้วอีกซึ่งก็จะเป็นพวกริ้วรถบนทปนะครับนะแล้วก็รถชั้น3อะไรอย่างนี้แหละ นะรอเล่นกันได้เลยนะครับ นะโอเคนะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับเข้ามารีวิวให้ได้ดูให้ได้เห็นกันสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะครับนะผมหายไปนานเลยไม่ได้ทำคลิปนะโอเคสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับนะผมก็จะทำรถไฟมาเรื่อยๆเลยนะครับให้ทุกคนได้เล่นกันสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม